Welcome back to my YouTube channel New Smartphone Update The Smartphone Secret สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของผมอีกครั้ง วันนี้ผมมาจะพาทุกคนเข้าสู่โลกของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังพูดถึงกันอย่างลับๆ และเต็มไปด้วยความน่าตื่นเต้นนั่นก็คือ Samsung Galaxy A17 Ultra Max สมาร์ทโฟนที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการประสบการณ์ระดับเรือธง แต่ยังคงความคุ้มค่าและเข้าถึงได้ง่าย รุ่นนี้ถือเป็นการยกระดับซีรีส์ A ให้ก้าวไปอีกขั้นทั้งในด้านดีไซน์ประสิทธิภาพฟีเจอร์ลับ และความฉลาดของซอฟต์แวร์ที่ทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ทันทีที่ได้จับเครื่องครั้งแรกความรู้สึกที่ส่งผ่านมาคือความพรีเมียม ตัวเครื่องบางเฉียบขอบโค้งมนกำลังดีวัสดุด้านหลังให้สัมผัสที่หรูหรา ไม่ลื่นมือและไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายดีไซน์โดยรวมดูเรียบแต่แฝงไปด้วยความทันสมัยแบบที่เห็นแล้วรู้ทันทีว่านี่คือซัมซุงหน้าจอขนาดใหญ่แบบ Ultra Max เต็มตาเหมาะมากสำหรับการดูวิดีโอเล่นเกมอ่านข่าว หรือใช้งานโซเชียลมีเดียยาวๆ โดยไม่รู้สึกเมื่อยตาสีสันของหน้าจอคมชัดสดใส และการแสดงผลในที่แสงจ้าก็ยังชัดเจนทำให้ใช้งานกลางแจ้งได้สบาย หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ Galaxy A17 Ultra Max คือประสิทธิภาพภายในเครื่องรุ่นนี้มาพร้อมชิปประมวลผลรุ่นใหม่ที่เน้นความเร็วและการประหยัดพลังงาน การเปิดแอปหลายตัวพร้อมกันทำได้ลื่นไหล ไม่มีอาการหน่วงการสลับแอประหว่างเกมกับแชทหรือกล้องทำได้ต่อเนื่องแรมที่ให้มามีขนาดใหญ่รองรับการใช้งานหนักๆได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอดูไลฟ์สตรีมหรือเล่นเกมกราฟิกสูงก็ยังคงรักษาความเสถียรได้ดี ในส่วนของกล้องนี่คืออีกหนึ่งความลับที่ทำให้หลายคนต้องจับตามอง Galaxy A17 Ultra Max มาพร้อมระบบกล้องที่ฉลาดขึ้นกล้องหลักให้ความละเอียดสูงเก็บรายละเอียดได้คมชัดภาพถ่ายกลางวันมีสีสันเป็นธรรมชาติ ส่วนกลางคืนก็ยังสว่างและคมชัดด้วยระบบประมวลผลภาพอัจฉริยะ กล้องหน้าเหมาะมากสำหรับสายเซลฟี่และคอนเทนต์ครีเอเตอร์ ภาพดูใสผิวสวยแบบไม่หลอกตาและยังรองรับวิดีโอความละเอียดสูงทำให้การถ่ายคลิปลงโซเชียลดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น สิ่งที่ทำให้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้น่าสนใจยิ่งขึ้น คือซอฟต์แวร์และระบบอัจฉริยะซัมซุงได้ใส่ฟีเจอร์ลับที่ช่วยให้การใช้งานง่ายและฉลาดกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นการจัดการแบตเตอรี่ การเรียนรู้พฤติกรรมผู้ใช้เพื่อปรับประสิทธิภาพให้เหมาะสม หรือระบบความปลอดภัยที่ช่วยปกป้องข้อมูลส่วนตัว ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้รู้สึกมั่นใจและสบายใจในการใช้งานในทุกวัน พูดถึงแบตเตอรี่ Galaxy A17 Ultra Max ก็ไม่ทำให้ผิดหวังแบตขนาดใหญ่รองรับการใช้งานยาวนานตลอดวัน ไม่ว่าจะดูวิดีโอฟังเพลงเล่นเกม หรือทำงานออนไลน์ก็ยังเหลือพลังงานให้ใช้งานต่อไปได้อีกยาว การชาร์จเร็วช่วยประหยัดเวลาเพียงชาร์จไม่นานก็พร้อมใช้งานต่อทันที เหมาะมากสำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์เร่งรีบ และต้องการสมาร์ทโฟนที่พร้อมตลอดเวลา สำหรับสายบันเทิงหน้าจอขนาดใหญ่และลำโพงคุณภาพสูงของรุ่นนี้ให้ประสบการณ์เสียงที่ดื่มด่ำ เสียงดังชัดและมีมิติการดูหนังหรือซีรีส์ให้ความรู้สึกเหมือนพกโรงภาพยนตร์ขนาดย่อมติดตัวไปทุกที่ ส่วนสายเกมก็จะชอบการตอบสนองของหน้าจอที่ลื่นไหล ทำให้การควบคุมแม่นยำและสนุกมากขึ้น อีกจุดหนึ่งที่หลายคนอาจไม่พูดถึง แต่สำคัญมากคือความทนทานของตัวเครื่อง Galaxy A17 Ultra Max ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ในชีวิตจริง ไม่ต้องกังวลเรื่องรอยหรือการใช้งานหนักในแต่ละวัน โครงสร้างแข็งแรงแต่ยังคงน้ำหนักที่สมดุลจับถือสบายไม่หนักเกินไป สำหรับคนที่ชอบปรับแต่งโทรศัพท์ รุ่นนี้เปิดโอกาสให้คุณปรับแต่งหน้าจอ Wallpaper Widget และโหมดการใช้งานต่างๆ ได้อย่างอิสระทำให้สมาร์ทโฟนเครื่องนี้สะท้อนตัวตนของผู้ใช้ได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นสายเรียบสายจัดเต็มหรือสายทำงานก็สามารถตั้งค่าให้เหมาะกับตัวเองได้ทั้งหมด Samsung Galaxy A17 Ultra Max จึงไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนธรรมดาแต่เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะที่อยู่กับคุณตลอดทั้งวัน ตั้งแต่ตื่นเช้าจนเข้านอนช่วยให้การสื่อสารการทำงานและความบันเทิงเป็นเรื่องง่ายและสนุกมากขึ้น รุ่นนี้เหมาะกับทั้งนักเรียนนักศึกษาคนทำงานและครีเอเตอร์ที่ต้องการอุปกรณ์เพียงเครื่องเดียวแต่ตอบโจทย์ได้ครบทุกด้าน ถ้าคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ให้ประสบการณ์ระดับสูง ดีไซน์สวยใช้งานลื่นกล้องดีแบตอึดและมีฟีเจอร์ลับที่ช่วยยกระดับชีวิตประจำวัน Samsung Galaxy A17 Ultra Max คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม และนี่แหละคือความลับของสมาร์ทโฟนยุคใหม่ที่ผมอยากแชร์ให้ทุกคนได้รู้จักกันในวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปบนช่อง New Smartphone Update ของเรา